อ้าวคุณผู้ชมครับไปต่อเนื่องที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เขาผวาอีกผู้ชายแปลกหน้าปีนข้ามกำแพงบ้านนะครับมาเดินชิวๆดูรถหรูอยู่คุณผู้ชม ไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดครับช่วงประมาณสักตี 2ครับจับภาพผู้ชายคนนี้อายุประมาณสัก30นะครับใส่เสื้อสีดำเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูพฤติกรรมกันแล้วกัน เดินไปที่โรงจอดรถนะครับแล้วก็ไปชมรถหรูครับจากนั้นเองก็ปีนหน้าต่างเข้าไปที่ห้องสนุกเกอร์ด้วย คุณผู้ชมดูครับพฤติกรรมครับ เนี่ยครับคือห้องสนุกเกอร์เนี่ยก็จะติดอยู่กับโรงรถนะครับ เนี่ยครับเข้าไปแอร์ฉ่ำๆไปตะเวนดูทรัพย์สินต่างๆคุณผู้ชมครับ ดูนี่เลยครับต่อมาตอนตี 4ครับไปเจอว่าคนร้ายเนี่ยเดินกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนเสื้อเป็นอีกสีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับเดินเข้ามาข้างในห้องสนุกเกอร์อีกรอบครับก่อนที่จะเอาถุงดำคลุมกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เนี่ยครับ บ้านใครเขาครับเนี่ย หลังจากนั้นแล้วคนร้ายก็หยิบเอาโคมไฟราคาประมาณสัก 2-3 พันครับแล้วก็หนีไป เกิดเหตุในตัวเมืองนนทบุรีครับที่ตำบลบางไผ่หมู่ที่3นี่นะครับต่อมานักข่าวเองนะครับเดินทางไปจุดที่เกิดเหตุเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดรุจานันท์ ก็เปิดเป็นโรงงานสแตนเลสครับไปเจอผู้เสียหายก็คือคุณชุติวันครับ อายุ65แล้วก็คุณโรจนีอายุ37ลูกสาวคุณโรจนีลูกสาวเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก8 โมงคุณพ่อเองเดินเข้ามาในห้องสนุกเกอร์เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำแต่พบว่าแอร์เปิดอยู่ขณะที่โต๊ะสนุกเองก็เปิดผ้าคลุมเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีขวดน้ำตั้งทิ้งไว้อีกคล้ายๆกับเหมือนเพิ่งมีคนเข้ามาเล่นนะครับ เหมือนมีคนปีนเข้ามาเล่นแล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็เจอจริงๆครับโคมไฟ มูลค่าเกือบ 3,000 หายไปก็หายจริงๆครับ เนี่ยครับใครครับปีนเข้ามาบ้านเขาเนี่ยครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะครับคุณโรจนี ภูรีธนประเสริฐครับผู้เสียหายเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนะครับ
ก็ไม่เปิดดู
ใช่
แล้วเขาดื่มน้ำ คือเขาน่าจะมาพักผ่อนหรือว่ายังไงไม่ทราบ คือ พอครอบแล้วอ่ะ เขาน่าจะเปิดตู้เย็นกินน้ำเพราะว่าเขามีขวดน้ำตั้งอยู่ที่เก้าอี้อะค่ะ แต่พี่ตำรวจเขาเก็บไปแหละ เอาลายนิ้วมือเอาอะไรแบบเนี้ยไปอะค่ะ มีดื่มน้ำน่าจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง ค่ะ กลัวน่ากลัว
กลัวกลัวจะเข้ามาอีก
กลัวมาก กลัว เพราะว่า บ้านที่สร้างกำลังจะเสร็จแล้วจะเข้ามาอยู่อะค่ะ แล้วมันเหมือนแบบ เอ๊ะก็กลัวอันตรายต่อร่างกายเราเนอะใช่
คือไม่ค่อยสนใจของมีค่าสักเท่าไหร่ครับลักษณะคือท่าทางคล้ายๆ เป็นคนเมายาไหมหรืออะไรยังไงคือเธอก็ไม่รู้นะครับ คือเธอก็ประเมินไม่ถูกว่าคนนั้นคือใครที่เข้ามาที่บ้านเธอครับเนี่ยครับ ก็เห็นว่าแจ้งความเอาไว้กับตำรวจที่สภ.บางศรีเมืองแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยไม่รู้เข้ามาทำไมครับ
เออ
ส่วนข่าวนี้เข้ามาขโมยฮะ
อืม
เข้าไปที่บ้านสองหลังอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
อืม
ขโมยขโจรนี่แยะมากนะครับ
ครับ
ยุงมากเท่าไหร่ชาวบ้านบอกว่าขโมยก็มากเท่านั้นว่าอย่างนั้น
ครับ
นี่นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งนะจับภาพนาทีคนร้ายเข้าไปนะฮะลักษณะผู้ชายนะครับเนี่ยผอมสูงใช้ผ้าเนี่ยมัดหัวปิดบังใบหน้าไว้ก่อนปีนออกจากหมู่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านอมตะเพลสนะครับแล้วก็ไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งโดยคนร้ายเนี่ยกระโดดออกจากบ้านแล้วก็เดินเข้าไปอีกบ้านหลังหนึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยขโมยบ้านหลังนี้แล้วก็ขโมยบ้านหลังนั้น
อืม ครับ
นี่นะครับและก็สุดท้ายได้ของไปก็เดินออกจากหมู่บ้านไปชิวๆเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าอย่างนั้น ทีนี้หลังจากที่ภาพนี้ปรากฏขึ้นนะครับก็เขาก็เดินทางไปยังบ้านผู้เสียหายนะผู้เสียหายคนแรกนะเนื่องจากว่าผู้ชายคนนี้มันเข้าบ้านเนี่ยสองหลังคืนเดียวได้เงินไปเยอะเลย นะครับผู้เสียหายคนแรกชื่อว่านายอนุชาวิริยะพานิชอายุ 41 ปีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งก็ได้พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบบอกว่าเนี่ยขณะที่เขาเนี่ยนอนหลับอยู่บนชั้น2ของบ้านซึ่งกระเป๋าเงิน ก็จะอยู่ในกระเป๋าสะพาย วางอยู่ที่หลังทีวีมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าเนี่ย10,000 บาทตอนเช้าลงมาชั้นล่างเห็นประตูด้านหลังเนี่ยเปิดอยู่และกระบานเกล็ดเนี่ยถูกถอดออกก็เลยรีบเดินไปเช็คดูที่กระเป๋าก็พบว่าเงินในกระเป๋าเนี่ย10,000 บาทหายไปเหลือแต่กระเป๋าว่าอย่างนั้นก็ได้รีบเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจไว้ที่สถานีตำรวจดอนหัวร่อนี่นะครับทีนี้ร่องรอยของบ้านก็พบบานเกล็ดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยถูกคนร้ายถอดออกแล้วเอามือเนี่ยล้วงเข้ามาบิดลูกบิดของประตูแล้วก็เปิดประตูเข้ามาอย่างง่ายดายแล้วก็ไปหยิบเงินในกระเป๋าออกไป
ครับ
นี่ผู้เสียหายคนแรกนะครับผู้เสียหายคนที่สองเป็นผู้หญิงนะฮะชื่อว่านางสาวณัฐพรพระสุโพ
อืม
อายุ 35 ปีนี่คนนี้นะครับบ้านใกล้กันนั่นแหละหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยอมตะเพลสนี่นะฮะบอกว่า ตัวเธอได้ขึ้นนอนประมาณสัก5 ทุ่ม
อืม
ส่วนชั้นล่างมีหลานนอนอยู่2 คน
ครับ
ประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกนะฮะเพียงแต่ปิดไว้เฉยๆเพราะมีคนอยู่ในบ้านไม่คิดว่าจะมีคนร้ายเข้ามานะครับไอ้คนร้ายเข้ามาน่าจะมีความชำนาญมากเพราะเปิดประตูเข้ามาในบ้านและก็ขึ้นไปขโมยกระเป๋าเงินนะฮะที่อยู่บนหัวเตียงเนี่ยขึ้นไปขโมยเงินอยู่บนหัวเตียงเลยโดยที่เธอบอกว่าไม่รู้สึกตัวนะและคนร้ายก็เอากระเป๋าเงินไปนี่ผู้เสียหายทั้งคู่เลยนะครับในกระเป๋าของเธอบอกว่ามีเงินสดอยู่ประมาณสัก
อืม
6,000 บาท
อืม
นะครับกระทั่งเช้าเนี่ยจะไปทำงานก็พบว่ากระเป๋าเงินนี้หายไปก็สรุปว่าคนร้ายได้เงินไปใน2บ้าน 16,000 บาทฮะนี่นะครับกระเป๋าเนี่ยถูกทิ้งไว้แล้วก็นี่นะครับคนร้ายก็ได้เงินไปแบบสบายๆเลยอ้าวฟังเสียงหน่อยผู้เสียหายทั้งสองคนฮะ
อืม อืม
โดนประมาณตีเท่าไหร่
ก็คือน่าจะเป็นหลัง5 ทุ่มไปค่ะเพราะว่านอนอะประมาณ5 ทุ่มแล้วตื่นมาอีกทีตอน8 โมงเช้าจะหากระเป๋าตังค์ไปทำงานแล้วหาไม่เจอ
ประมาณกี่ตีเท่าไหร่
10,000 บาทครับ
ช่วงเวลา
ช่วงเวลา 01:10 ครับ
โดยเขาเข้ามาทางด้านหลังปีนรั้ว
เข้ามาด้านหลังแล้วงัดบานเกล็ด
เอาบานเกล็ด
ครับ
แล้วล้วงไปเปิด
แล้วเปิดประตู
ลูกบิด
ลูกบิด
นี่ฟังดูน่ากลัวนะคุณเอนะฮะ
ครับ ครับ
เหตุมันเกิดที่หมู่บ้านอมตะเพลสนะครับอยู่ที่ดอนหัวร่อเมืองชลบุรีโดยเฉพาะโจรคนที่ว่านี้นะมันปฏิบัติการแบบเนียนมากเลย
เออ
มันเข้าไปในห้องโดยเฉพาะบ้านของผู้หญิงเนี่ย
เออ
มันขึ้นไปข้างบนนะ
ครับ
ไปหยิบเงินอยู่ที่กระเป๋าที่วางไว้หัวเตียงเนี่ย
อืม
ลงมาด้านล่างด้านล่างก็มีคนนอนอยู่2คนว่าอย่างนั้น เนี่ยมันเนียนมากเลยนะครับ
อืม เหมือนว่าเขาก็ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวฮะนอนหลับนะฮะหนีไปได้ฮะ
นอนอยู่
ทาง ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่โจรคนนี้
เอาฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชวนดูที่อำเภอบางขันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชดีกว่านะครับ ไปชวนดูงูสิงดงเขาพอดรักกันคุณผู้ชมสองตัว ม้วนกันใหญ่เลยครับ เนี่ยฮะลักษณะงูพอดรักนะครับก็จะพันกันอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม ม้วนซ้ายม้วนขวาม้วนซ้ายม้วนขวา อยู่ริมสวนยางนะครับ บอกว่าไม่แคร์สายตาชาวบ้านคือตามภาษางูครับคุณผู้ชมมันก็ไม่สนใจหรอกว่าคนจะคิดยังไงงูมันก็ไปของงูครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ พอดรักกันไปเรื่อยครับ จุดตรงนั้นชาวบ้านกำลังมุงดูสรุปแล้วก็คือสิงห์ดงนะครับยาวประมาณ2 เมตรกำลังพอดรักกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันอยู่ริมสวนยาง ที่อำเภอบางขันของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชาวบ้านเป็นสิบครับมามุงดูเหตุการณ์อย่างใกล้ๆเลย งูสิงเนี่ยมันไม่มีพิษครับไปดูใกล้ขนาดไหนก็ได้แต่ว่าก็เหมือนจะไปขัดความรักมันหรือเปล่าหรือยังไงนะครับคุณผู้ชมดูดิครับ สักพักหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ นะก็พอดรักต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยนะอยู่ประมาณสัก5 นาที จนเรียบร้อย ก็ไอ้สิงห์ดงตัวหนึ่งก็เลื้อยหายเข้าไปในสวนยางอีกตัวหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็เอาบ่วงจับเอาไว้ใส่กระสอบนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปปล่อยได้ไกลๆจากชาวบ้านก็จะได้ไม่เลื้อยเข้ามาอีกนะครับ
ครับ เหตุนี้อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะฮะลุงเลี้ยงวัวนะฮะเนี่ยลุงเลี้ยงวัวกำลังจะพาวัวเนี่ยไปนอกคอกไปกินหญ้านอกคอกเนี่ยนะฮะมีวัวตัวหนึ่งนะมันเกิดแผลงฤทธิ์มา
ครับ
มันดีดเขาเรียกว่าวัวดีด
อืม
เอาขาหลังเนี่ยดีดใส่
อืม
คือยันว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ยันเข้าบริเวณน่องขาซ้ายของลุงฮะเป็นแผลเวอะเลยนะเอาดูนะภาพนี้ เมื่อวันที่24เวลาประมาณสักก่อน8 โมงเนี่ยเจ็บแล้วโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยเททิ้งเจอเนี่ยลาดเข้าไป เนี่ยครับทำความสะอาดแผลคนบาดเจ็บชื่อนายบัวพาอินงามครับอายุท่านก็88 ปีนะครับเนี่ยอยู่ที่ บ้านหนองสนิทตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนี่ยหรือจอมพระนั่นแหละ
อืม
นะครับที่น่องด้านซ้ายมีแผลเวอะเลยเหนือหนังเนี่ยฉีกขาดออกมานะครับเนื่องจากว่าเนี่ยถูกวัวตัวหนึ่งนะไม่รู้ว่าตัวไหนแหละมันมีหลายตัวไง
อืม
ใช้เท้าใช้ตีนข้างหลังเนี่ยถีบยันนะฮะและก็บริเวณกีบตีนของวัวเนี่ยนะครับมันก็ไปบาดบริเวณน่องว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ลุงบัวพาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปในคอกวัวเพื่อจะไปผูกเชือกพาวัวเนี่ยลงไปทุ่งมีวัวตัวหนึ่งมันตื่น
อืม อืมอืม
หลุดออกมาจากคอกตัวลุงก็เลยวิ่งไปตามจะไปจับ
อืม
วัวไอ้ตัวที่ว่าเนี่ยมันไม่ยอมมันหนีขึ้นไปบนกองดินเห็นไหมกองดินนั่นน่ะหนีขึ้นไปนะครับทีนี้ลุงก็เลยตามขึ้นไปก็ถูกวัวเนี่ยใช้ขาเนี่ยดีดใส่ว่าอย่างนั้นมันลักษณะทั้งดีดทั้งยันมาเข้าบริเวณน่องทางด้านซ้ายเลยแล้วก็อีกขาหนึ่งโดนที่หน้าอกของลุงลุงก็ล้มลงว่าอย่างนั้นเถอะกลิ้งลงมาจากไอ้เนินดินที่ว่านี้นะครับแล้วก็ถอยกลับมานั่งอยู่ที่บ้านเรียกลูกสาวให้มาดูอาการและก็มาล้างแผลให้อย่างที่ว่านี้ลูกสาวนี่บอกว่า
อืม
วัวตัวที่ก่อเหตุเป็นวัวเพศเมียนะตัวเมียนะครับซึ่งก็เคยมีอาการจะทำร้ายคนโดยเฉพาะเธอก็เคยโดนเหมือนกันว่าอย่างนั้นแต่พอไปบอกพ่อพ่อไม่เชื่อ พอพ่อไม่เชื่อปั๊บพ่อก็โดนเองนี่นะฮะมันใช้ขาหลังนี่ยันถีบแบบเนี้ยพ่อก็โดนเองเลยนะครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ทราบว่าวัวตัวไหนเหมือนกันนะ
อืม
รู้แต่ว่าเป็นวัวตัวเมียว่าอย่างนั้น
อ่ะ